สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ เดินทางมาหาพระบวชใหม่อีกรอบนะคะ จะพามารับชมแนวทางโค้งสุดท้ายพระบวชใหม่ งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ค่ะ ใกล้ฮอดมื้อเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชม มาฟังนำกัน พระบวชใหม่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะคุณผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุบุญ สาธุบุญ
โอ้ย อากาศร้อนนะครับหลวงพี่เนาะ
อันนี้
ท่านผู้ชมนะครับ พาเอฟซีนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาหาพระบวชใหม่ ท่านผู้ชม เดินทางมาหาหลวงพี่นะครับผม มาฟังโค้งสุดท้ายนะครับ แดดคักแดดแน่
เอาตัวใดก่อน
ครับ หลวงพี่ให้ต่องวดให้ตัวใดครับ พี่หลวงพี่ให้ต่องวด
ต่องวด 691 นี่นะ
691 บ่ครับผม
691
691 นี่ชุดที่หลวงพี่ให้ต่องวดท่านผู้ชม หางเดียว
หางเดียว
ล่าง 85 เม็ดเดียว 85 58 ท่านผู้ชม นี่หลวงพี่ให้ต่องวด แล้วก็เป็นสูตร อันนี้เป็นสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับ สูตรหลักสิบหลักหน่วย อันนี้คนละสูตรกันแม่นบ่ครับหลวงพี่
แม่น แล้วย้ำก็สิย้ำตัวนี้บาดนี้
โค้งสุดท้ายจะมี
โค้งสุดท้าย
จะมีย้ำให้บ่ครับผมเอา
แม่น
ให้หลวงพี่เขียนให้จะย้ำตัวใด ใส่นี้เลยก็ได้ครับผม ตอนนี้เลยก็ได้
เนาะ ครับ เอาตัวแดงนี่บ่
เอามีดนี่ก็ได้ครับผม นำผมนี่ก็ได้ ครับผม โค้งสุดท้ายแล้วหลวงพี่ว่า
โค้งสุดท้าย
หลักร้อย 3 โอ้
สุดท้าย
หลักร้อย 3 หลักสิบบน 5 กับ 6 หลักหน่วย 701 โค้งสุดท้ายท่านผู้ชมหลวงพี่เขียนให้ หลักร้อย 3 หลักสิบมา 5 หลักหน่วย 0 โอ้ โอ้ ท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ถึงกับร้องโอ้แล้ว บ่าวเฒ่าถึงกับร้องโอ้ <laughs> พี่น้อง
สุดท้าย สุดท้าย
ถืกเลข ถืกเลขมักบ่าวเฒ่าบ่พี่น้อง เลขประจำบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม อันนี้ชุดเน้นเลยมาครับผม
แม่น
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักชุดที่ให้ต่องวด 691 ก็ติดไว้มาครับผม
ติดไว้คือเก่า ติดไว้คือเก่า นี่ มีสองชุดนี่ล่ะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
350 305
ชุดใด
เอ้า แต่ว่าศูนย์บ่ได้อยู่ในหลัก 10 นี่ครับผม หาอยู่หลัก 10 พี้แล้ว ตรงๆ กะ 350 พี้แล้ว
นั่นละ ย่านมัน
นี่ครับ เพราะว่าหลัก 10
ย่านมันกลับ
ครับ
เพราะว่ามันไป 10 ก็ได้ ไปหน่วยก็ได้
ย่านมันกลับ
แม่น
หลวงพี่
สูตรมันน่ะย่านมันกลับ
หลวงพี่เขียนตัวกลับให้นำท่านผู้ชม เอา นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้หลวงพี่เขียนตัวใหญ่ๆ ให้เลย
ว่าบ่ได้เขียนหลักร้อยให้นะ ทำท้ายร้อยให้
โค้งสุดท้ายนี่เลย 350 นี่เลยป่ะครับผม
แม่น
โอ้ หลวงพี่เพิ่นกลับไปให้นำ 305 เอา
ไปหลัก 10 ก็ได้ หลักหน่วยก็ได้ตัว
หาผู้ใดมักเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้งวดนี้
อันนี้ก็จับไว้คือเก่านี่ละ สูตรนี้
สูตรนี้ก็คือ 691
แม่น
อันนี้คนละสูตรกันนะพี่น้องเด้อ
สูตร
แต่ว่าถ้าสูตรนี้จะอยู่ในนี่ หลัก 10 บน 5 กับ 6 นะครับ หลักหน่วย 701 หลวงพี่ได้จับหลักร้อย 3 350 ให้หางเดียว หรือผู้ใดมักชุดนั้นกะ 691
แล้วแต่สิเลือกเอา แล้วแต่สิเลือกเอา เอฟซี
นะครับ
มาได้ทุกทั้งสองชุดนั่นล่ะ สองสูตร
สองสูตร
มั่นใจทั้งสองสูตรเลยป่ะเจ้าค่ะ
แม่น
350 เลย
แม่น
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับ ชุดล่างกะ 8558 เม็ดเดียว
แม่น
ถ้าผู้ใดมักสูตรนี้คือ 691 นะครับ ที่ให้ต่องวด
นี่ล่ะ
691 91
แรก อันนี้มันเป็นหลักของมัน
ครับ
เลยจับให้หลักของมันพร้อม
ถ้ามั่นใจ มั่นใจตัวนี้บ่ครับผม
แม่น
350 นี่
ทำสิเอาสี่คู่ให้มันแบบ โอ้ มันหลายโพด
นะครับ แต่ว่าชุดเฮาจับนี่พี่น้อง 57 50 51
จับนั่นนี่ละแต่เอานี่
67 60 61 เอา บ่าวเฒ่าเขียนไว้ให้อยู่ท่านผู้ชม อ่ะ มาเบิ่งนำกันนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับ
โอ้ ฮ้อนเนาะค่ะหลวงพี่ อากาศร้อน
ชุดที่หลวงพี่ให้ต่องวดนี่ท่านผู้ชมนะครับผม 691 นะครับ 691 91 ตัวเน้นนะครับ 69 61 นะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้เป็นตัวรองนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ หลวงพี่ฟันธงให้ 350 นะครับ แล้วก็ 305 ล่าง 85 ตัวเน้น 85 58 เม็ดเดียวท่านผู้ชม
แม่น
นะครับ แล้วก็สูตรนี่ครับที่เอฟซีนะครับ รอ อันนี้เป็นอีกสูตรของหลวงพี่ท่านผู้ชม หลัก 10 บน หลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับ มีเพิ่มขึ้นนะครับผม นะครับ เน้น 50 แม่นบ่ครับหลวงพี่
แม่น
สามตัว 350 นะครับผม แล้วก็ 305 แต่ว่าเน้นตัวตรงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อันนี้บ่าวเฒ่ามีเขียนเพิ่มให้โค้งสุดท้ายนะครับผม
มันก็มีแค่ 691 กับ 350 นั่นล่ะ
ครับ
ชุดหน่อย
นะครับผม บ่ได้เขียนใส่ใบไม้ให้ได้อพี่น้องเด้อ เขียนใส่ในใบเก่านี่แหละนะครับ จังบ่หลายใบนะครับ ผู้ใดมักสูตรหลักสิบ หลักสิบ หลักสิบของหลวงพี่ก็เดินมาสามสี่งวดที่พี่น้อง เพิ่งมาหลุดงวดที่ผ่านมา
เมื่อกี้นี่ล่ะ
นะครับ หลักสิบของหลวงพี่เพิ่งหลุดพี่น้อง เข้ามาสามสี่งวดเพิ่งหลุดงวดเดียวนะครับ หลักสิบบนของพระบวชใหม่นะครับ งวดนี้หลักสิบบน 5 กับ 6 หลักหน่วยบน 701 หลักร้อยนี่ครับ หลวงพี่หัวตะไห้โค้งสุดท้ายหลักร้อย 3 นะครับ ถ้าชุดนี้คือนะครับ เต็มชุดก็มี 57 50 51 67 60 61 นะครับ โค้งสุดท้ายหลวงพี่จับหลักร้อยใส่ 350 ตัวเน้นนะครับ 305 กันกับตัวไว้แน่หลวงพี่ว่า
ตัวไว้
นะครับ หรือชุดต่องวดคือ 691 เม็ดเดียวท่านผู้ชมนะครับ 691 เน้น 91 นะครับ กับบ่าวเฒ่าเขียนเพิ่มให้ก็มี 350 กับ 305 ตัวรองท่านผู้ชมนะครับ ล่างก็เหมือนเดิม 85 ตัวเน้น 58 ตัวรองเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวบ่ครับหลวงพี่
แม่น เม็ดเดียวนั่นล่ะ ล่างยาวหลายตัว
เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ โค้งสุดท้ายพระบวชใหม่นะครับหลวงพี่นะครับท่านผู้ชม นะครับผม มั่นใจคัก 350 นี่บ่ครับผม
แม่น เอาหาเอาตั้งแต่ต่องวดบ่ได้มัน
350 นี่บ่าวเฒ่ามีเขียนเพิ่มให้ท่านผู้ชมนี่
บ่ได้ให้ FC ก่อนเนาะ
แต่ว่าถ้าเน้นก็คือมีสองชุด
แม่น
691 กับ 350 เท่านั้น
นี่ล่ะ
นี่ ล่าง 85 58 เม็ดเดียว
มีแค่นี้
หรือผู้ใดมักชุดบนชุดเต็มนี่ครับ 57 50 51 67 60 61
ก็เอาสามใส่กันก็ได้ตัวนั้นนี่
เอาสามหลักร้อยใส่
แม่น ควรเน้นสามหลักร้อย
เน้นสามหลักร้อย หลวงพี่ว่าในชุดบนนี่เอาสามใส่ ผู้ใดมัก 357 นะครับผม หลักร้อยก็เอาหลักร้อยใส่ท่านผู้ชมนะครับ 357 351 367 360 361 นะครับ เอาสามใส่หลักร้อยนะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายฟันให้เม็ดเดียวคือ 350 นะครับท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่า
แม่น
เขียน
เอาโลด
นะครับ นี่
กระโซกกระโซกแบบนี้ล่ะ
หลวงพี่ว่าท่านผู้ชมนี่ 350 ตัวใหญ่ๆ <laughs> เน้นตัวนี้เลยนะหลวงพี่เนาะ
เอาตัวนี้เลย สองชุดนี้ละ
นะครับ ชุดแรกก็คือ 691 เน้น 91 ท่านผู้ชม ชุดที่ให้ต่องวด โค้งสุดท้ายก็ 350
มันก็มีเท่า 91 กับ 50
91 กับ 50 เท่านั้น นะครับ ล่างคือ 85 58 เท่านั้น
นั่นละ
ครับผม เอานะครับท่านผู้ชม
มันสิเข้าก็คือเข้าอยู่ คันบ่เข้าก็คือ
บ่เข้า
เออ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ถ้าเฮามักก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ หลวงพี่เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับผม เพิ่นคำนวณได้มา เพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าหลัก 10 นี่เข้ามาหลายงวดเนาะ เพิ่งมาหลุดงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม หลัก 10
เข้าอีกอยู่ดอก งวดนี้ก็ได้หลัก 10 นะ บ่ไปใส่แล้วหลัก 10
หลัก 10
แม่น หลุดเมื่อกี้
5 กับ 6 นะครับเนาะ
แม่น
หลัก 10 5 กับ 6 ท่านผู้ชม ตอนเน้น 5
แม่น เน้น 5
หลวงพี่มั่นใจว่า 5
ถักมาอีกแล้วหลัก 10 นะ
หลัก 10 5 กับ 6 ท่านผู้ชม มาคักๆ นี่ 350 ครับหลวงพี่ เน้นคักๆ เลย
แม่น มาคักๆ คือ 350 เลย
จังว่าท่านผู้ชม <laughs> บ่าวเฒ่าว่า โอ้
เน้นบนอย่างเดียวเลย 50
มาถูกใจบ่าวเฒ่าแท้เนาะนะครับผม เอานะครับ สามตัวไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้ท่านผู้ชมนะครับ 350 กับ 691 691 นี่เน้นคือเก่าครับผม
คือเก่า คือเก่า บ่ให้ปะเด้ สองชุดนี้ล่ะ
ถ้าชุดบนถ้าเน้นก็ 91 กับ 50
แม่น
เอานะครับท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่นะครับผม ขอบคุณ กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ให้โชคให้หมานสุผู้สุคนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
โชคดี โชคดี
สาธุครับผม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ